สิ่งที่มันไม่ลงตัวมันไม่ สอดคล้องกันมันขัดแย้งกันเป็นธรรมชาติ เป็นขัดแย้งกันพอเหมาะ มันขัดแย้งกันพวกเรานี่พอเหมาะได้เพราะว่ามันก็ไม่ถึงกับรุนแรง แต่ก็ยังขัดแย้งกันอยู่ยังไม่ค่อยร่วมไม้ร่วมมือ อันนี้แหละมันก็เกิดจากอัตตาของแต่ละคน ยึดถืออยู่นั่นนะ วางเถอะ นะวางอัตตา มาร่วมกัน มันยิ่งน้อยนะมันไม่หายง่ายๆพวกเรานะมีอยู่ไม่กี่หัวแล้วนับหัวได้แค่นี้ รวมตัวกันรวมหัวกันดีๆแล้ววางสิ่งที่เราวางคืออัตตาถือตัวเองว่าฉันถูก อาตมาก็พูดไม่รู้จะพูดยังไงหมดแล้วว่าถูกผิดมันไม่มีหรอกในโลกเนี่ย มันเป็นการยึดเท่านั้นแหละสัญญายะนิจานิมันไปกำหนดว่าไอ้นี่ถูกมันก็ถูกไอ้นี่ผิดมันก็ผิด มันไม่มีหรอกสัจจะไม่มีอะไรไม่มีในโลก มันมีสิ่งเดียวเท่านั้นแหละคือองค์รวม คือหนึ่งเดียวกัน หมดขัดแย้งกันนั่นแหละคือสัจจะ สิ่งที่มีนะคือหนึ่งเดียว นะสำหรับตัวเองไม่มีนะคือศูนย์ ถ้าสำหรับตัวเองนี่ความไม่มีคือศูนย์ ถ้าองค์รวมของหมู่นั้น องค์รวมถ้ามีก็คือหนึ่งเดียว เป็นหนึ่งเดียวเอกภาวเอกีภาวะ ต้องพยายามรวมสามัคคีเอกีภาวะกันให้ได้ พวกเราก็มีกันอยู่เท่านี้ แง่งแง่งกันอยู่ทำไม อ่านจิตแล้วมันเกิดแง่งแง่งอะไร วาง โดยเฉพาะที่คนถือว่าใหญ่ คนถือว่าถูก คนถือว่าตัวกูของกู หยุดเลย โยนทิ้งตัวกูของกูไม่มี ใหญ่ไม่มี ถูกไม่มี มีแต่หมู่ เพราะพวกเราคัดสรรมาแล้วว่า แต่ละคนที่มารวมกันอยู่นี่นะคัดสรรมาโดยธรรมชาติโดยธรรมมาแล้ว โดยมีปัญญาเรียนรู้ว่าอ๋อมาอยู่กับโลกแบบนี้โลกมันล้างอัตตาตัวตนมันล้างกิเลสเนี่ยดีที่สุดแล้ว เราเลือกตัวเองมาเรา บังคับตัวเองมาเราสมัครใจมา เมื่อมาแล้ว โลกนี้สังคมนี้เขาก็ต้องอยู่รวมกันอย่างนี้อยู่โดยองค์รวมช่วยกันไป เสร็จแล้วก็ให้พยายาม ช่วยกัน บางคนแม้แต่อาตมายังไม่ ฟังเลยฟังก็ไม่เชื่อไม่เอาตามแข็งข้อกับอาตมา อาตมาก็สุดวิสัยเหมือนกันเพราะว่าไม่บังคับไม่บังคับไม่ได้แล้ว ขนาดอาตมายังไม่เชื่อ แล้วคุณจะอยู่กับหมู่นี้แล้วคุณจะไปเชื่อใคร คุณก็คือคนคนหนึ่งที่จะต้องแบ่งอำนาจเหมือนอย่างยุคพระพุทธเจ้าก็มีพระพุทธเจ้าเป็นใหญ่ อีกคนหนึ่งที่เขาจะทำความเป็นใหญ่ซ้อนพระพุทธเจ้าคือเทวทัต เขาก็จะมาสร้างบริวารในนี้เท่านั้นเอง แข่งกับพระพุทธเจ้า ขอไปนะอาตมาไม่ได้ไปเทียบตัวเองกับเท่าพระพุทธเจ้านะแต่เทียบ เปรียบเทียบให้ดูให้ฟังให้เข้าใจนั่นเอง ว่าอย่างอาตมาว่าอาตมาว่าอาตมาเป็นผู้นำผู้ใหญ่ แล้วก็ไม่เอาผู้ใหญ่ไม่เอาอาตมา จะเอาตัวเองตั้งตัวเป็นตัวเป็นตน อาตมาพูดอะไรก็ ไม่ฟังอาตมาก็ไม่ได้บังคับนะ เพราะอาตมาไม่ชอบบังคับให้ยอมเองให้รู้เอง ให้เข้าใจด้วยปัญญาเอง ว่าอาตมาเองเนี่ยอาตมาลำเอียงอาตมาไม่สมบูรณ์ไม่อะไรเก่งกว่าอาตมาจริงๆหรืออาตมา อยากรู้ เก่งกว่าอาตมาจริงๆหรือถ้าเก่งกว่าจริงๆออกไปตั้งสิ ตั้งคณะตัวเองเลย เป็นช้าง ปาตังคะ ออกไปสร้างตัวเองแล้วก็จะเกิดกลุ่มเหมือนอย่างอาตมาพาพวกเราออกมาสร้างกลุ่มเนี่ย อาตมาไม่ได้สร้างอย่างพยองอย่างขนองนะอาตมาลาออกมาจากเถรสมาคมอาตมาเทียบ อาตมาเป็นผู้ที่ ศึกษาสูตรทำปาต้องโกของพระพุทธเจ้า ว่าสูตรที่ท่านทำนั้นมันโอ้โห คนกินท้องขึ้นท้องเฟ้อกันแย่แล้ว อาตมาเสนอในสูตรของพระพุทธเจ้าอันนี้ ท่านไม่ฟังเลย ท่านไม่แลไม่ตีทิ้งเลยอาตมาเป็นผู้น้อยอาตมาทำงานไม่ได้อาตมาว่าอาตมารับหน้าที่เอาสูตรพระพุทธเจ้ามาเปิดเผยมาทำเมื่อท่านไม่เอาอาตมาก็ขอออกจากคณะบริษัทของท่านเถอะ มาตั้ง ร้านปาตองโกเล็กๆข้างทางอาตมาพูดอย่างนี้จริงๆต่อหน้า พระ180รูปประกาศนานาสังวาสออกมา